เช้าวันนี้กรุงเทพมหานครติดอันดับ
ครับ อืม
9 ของโลกอากาศยอดแย่นะคะ
อืม
ฝุ่น PM เยอะมากคำว่าฝุ่นภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
ยอดแย่เลยนะฮะคำว่าฝุ่นเนี่ยนะฮะส่วนมากใช้คำว่าคุย
หุย
คุยไม่ใช่คุยแค่คุยก็พอ
หุยเล่หุย
ถูกต้องนะฮะแต่ฝุ่นละอองเนี่ยเขาจะพูดติดกันว่าคุยเฉิน
ค่ะ
คุยเฉินมันก็เหมือนกับพูดติดปากว่าฝุ่นละออง
หุยเฉิน อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
หุยเฉิน
ปักกิ่งเนี่ยเวลาเขามีพายุทรายพายุฝุ่นเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพายุแบบซาเฉินเป้า
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าแค่ฝุ่นแบบอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะฮะเราจะใช้คำว่าแค่คุยเฉินก็พอ
ฝุ่น PM อย่างเงี้ย หุยเหรอ
คุย
คุยเฉิน
คุยคุยคุยเฉิน
เออแล้วจะบอกว่าวันนี้ฝุ่นเยอะมาก
哎呀，今天灰尘大。今天วันนี้灰尘大วันนี้ก็คือคำว่า 大大แปลว่าใหญ่นะครับ
ต้าแบบต้าแบบใหญ่อะไรเงี้ยเยอะ อ่า
หรือจะใช้คำว่าตัวก็ได้นะใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยเวลาบอกว่าใหญ่นี่ก็อย่าไปคิดว่าถึงแบบว่าเม็ดฝุ่นขนาดใหญ่บางทีพูดถึง
อืม อ่า
density หรือว่าความหนาแน่นของมัน้ถูกต้อง
หนาแน่นก็ได ขออีกทีขอดีดิวันนี้ฝุ่นเยอะพูดว่า 今天
ครับ 今天灰尘大
灰尘大อ่า
灰尘大灰尘นะครับฝุ่นละอองบนโต๊ะใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วยังไงดีบอกให้เขาดูแลสุขภาพกันดีไหม
โอเค ดูต้องดูแลสุขภาพช่วงนี้ต้องระวังมากๆให้พูดว่าอะไรคะ
เนี่ย 注意身体
จู้ยี่เชินถีอ่า
身体ถูกต้องครับ 注意แปลว่าให้ pay attention คือระมัดระวังหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจหน่อยนะครับ 身体ก็คือสุขภาพนะครับ
เชินถีก็คือสุขภาพอ่าเยี่ยมเลย
เพราะฉะนั้น 你一定要注意身体哈
อ่า 谢谢老师ขอบคุณ
สวัสดีครับเฮ้ยไปอ่านข่าว
ค่ะ